อันนี้คู่ที่สองนะครับนี่ซุปเปอร์แชมป์เจอซุปเปอร์แบงค์โอเค
ครับ ผมชื่อนายแสนสุขเกศสำเภาครับ ชื่อมวยชื่อซูเปอร์แชมป์
ซุปเปอร์แชมป์วันนี้เจอซุปเปอร์แบงค์นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ครับผม ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามเช้ามาเป็นไงบ้าง
เมื่อเช้ามา
ขาดไปนิดนึง
ขาดนิดนึงครับ
ซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ซ้อมอยู่ศักดิ์ชัยโชติครับ
อ่ารบเกล้าแล้วเหรอกี่วันนะซ้อมมา
ครับ ก็เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งครูปั้มครูซ้อมมีใครบ้างมีแต่นั้น
ก็มีบางค้าน้อยครับ
มาค่าน้อยหลายๆคนนะเราเป็นมวยยังไงมวยฝีมือหรือมวยแข้งหรือมวยหมัด
ครับแล้วก็หลายคน แล้วก็ฝีมือครับ
มวยฝีมือใช่ไหมอ่าเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม สูงน่าจะร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
น้ำหนักปล่อยๆก็ หก เอ้ยห้าสิบหกครึ่ง
ห้าหกครึ่งปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ก็สิบหกครับ
ชกล่าสุดไปที่ไหน
ชกล่าสุดก็ที่นี่ครับ
ที่นี่เป็นไงผลงานวันนั้น
ก็ชนะน็อกสุ
แล้วก็ก่อนในหน้าในสองไฟเป็นไงผลงานดีไหม
ครับ
แพ้ชนะสองไฟหลัง
สองไฟต์หลังก็ชนะครับ
ชนะนะเอาเราลูกหลานจากจังหวัด
กรุงเทพครับ
เห็นไหมซุปเปอร์ซุปเปอร์แบงก์ก็มีอะไรมั้ง
ก็ดูมาหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปแก้เกมบนเวทีครับ
เอาละเอาคนจังหวัด
กรุงเทพครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากช่วยส่งแรงใจส่งแรงเชียร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เย้โชคดีครับ
สวัสดีครับผมซุปเปอร์แบงค์ตัวพิเดชครับ
ซุปเปอร์แบงค์วันนี้เจอกันอะไรซุปเปอร์แชมป์ไอ้ซุปเปอร์แบงค์เจอกับซุปเปอร์แชมป์ใช่ไหมวันนี้วันนี้ร้อยเท่าไหร่อะ
ครับ ร้อยสิบสาม
ไปช้าไปไงมั่งมาเท่าไหร่
เกินมาจ้างร้อยสิบสามจุดแปด
เกินจุดแปดดิซ้อมอยู่ไหนอะ
ครับ ซ้อมอยู่เวนอมมวยไทยที่เกาะพะงันครับสุราษฎร์
โอ้ครูปังครูซ้อมเพียบฝรั่งเพียบเลยแค่นี้นะซ้อมมากี่วันเอ้า
ก็ประมาณสองอาทิตย์ได้
สองอาทิตย์คู่ชกเราเคยชกเขาไหม
ไม่เคยชกครับ
ไม่เคยชกเราเป็นมวยสไตล์ไง
มวยบูดูดันครับ
คู่ต่อสู้เห็นไหมคลิปก็ไม่ก็เป็นยังไง
มวยหมัดครับ
มวยหมัดใช่ไหมคิดว่าเรายาวกว่าเขาหรือว่าพอๆกัน
ครับ ก็น่าจะพอๆ
เมื่อกี้เดินสวนกันยังสวนกันแล้วนะสูสีนะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
จวนแล้ว ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้า
ปีนี้อายุ
สิบแปดย่างสิบเก้า
มาที่นี่กี่กี่ครั้งแล้ว
นี่ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ครับ ที่ กองทัพอากาศแล้ว
เป็นไงผลงาน
ชนะ
ชนะใครมาวันนั้น
ยอดหยกเพชรครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่อะ
ร้อยสิบสอง
วันนี้ร้อย
สิบสาม
กลางวันนะนะแล้วก่อนได้สองไฟเป็นไงบ้าง
ครับครับ ก็ชนะอ่าเสมอเจริญทองแล้วก็มาชนะที่อ้อมน้อยชนะเมืองงาม
อ่ะก็ชนะชนะสองเสมอหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มฟอร์มใช้ได้เลยนะเป็นคนจากจังหวัด
ครับ ครับ จังหวัดตรังครับ
ตรังนะเอาคว้าแฟนครับเชียร์ในวันนี้กูซ้อม็
ครับ ก ว่าชาวตรังครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคเข้ามาหน่อยสวัสดีครับผมอ่า
ครับ